ท่านสาธุชนทั้งหลาย การไปงานศพเราไปเพื่อทำความดี หรือแม้ว่าเราจะไปตามหน้าที่ก็ตาม อานิสงส์ที่ได้นั่นก็คือได้ร่วมไว้อาลัย ได้ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย ได้เข้าวัดเข้าวา ได้ศึกษาศาสนพิธี ได้ทำความดีกับญาติผู้ตาย ได้ฟังพระสาธยายธรรม ได้ทำจิตให้เป็นบุญกุศล ได้ทำตนให้เป็นประโยชน์ ได้เห็นโทษของความประมาท ได้ฉลาดในการใช้ชีวิต ได้ข้อคิดสอนใจ ได้เตรียมใจก่อนตาย การทำอะไรทุกอย่างผลลัพธ์แห่งการกระทำนั้นย่อมมีทุกครั้ง จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยแห่งการกระทำนั้นๆพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ขอเพียงเราทำความรู้สึกที่ดีๆหวังเพียงเพื่อให้คนอื่นมีความสุข เราไม่เดือดร้อน การกระทำทุกอย่างนั้นย่อมมีอานิสงส์ส่งผลให้กับตัวเราอย่างแน่นอนไม่เกิดขึ้นในเวลานั้น สักวันก็ต้องเกิดขึ้นไม่สูญหายไปไหน การได้ร่วมไว้อาลัย ยามสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยากยิ่งนักที่จะทำใจได้ ทุกขณะจิตของคนที่กำลังพบกับความพลัดพราก การจากไปของบุคคลอันเป็นที่รัก ที่เคารพ ที่นับถือ คงไม่มีความรู้สึกอะไรจะเกิดขึ้นมากมายเท่ากับคำว่าเสียใจ บางคนก็เอาแต่ร้องไห้ บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนถึงกับเป็นลมไปก็มี ทุกๆคนมักจะทำใจไม่ได้ ถือว่าเป็นธรรมดาวิสัยของปุถุชนที่ยังตัดเรื่องทางโลกไม่ได้ ยอมมีความรู้สึกเช่นนั้นเกิดขึ้นกับทุกคน หากเราว่าทราบว่ามีการตายเกิดขึ้นทั้งเพื่อนทั้งญาติหรือผู้ร่วมงานต่างก็ไปร่วมแสดงความเสียใจ ไม่ต้องพูดอะไรเพียงแค่ไปได้เห็นหน้าก็ถือว่า เราได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว มารยาท หรือระเบียบที่คนไทยถือปฏิบัติบ่งชัด ให้เห็นว่าน้ำใจยังคงมี คำว่าจ้างก็ไม่ไปเผาผี จึงไม่ควรมีในใจของสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เขาเศร้า เราก็เศร้าด้วย เขาเสียใจเราก็เสียใจด้วยเขาทุกข์เราก็ทุกข์ด้วย สังคมจะน่าอยู่ยิ่งนัก การได้ไปร่วมไว้อาลัย อย่างน้อยก็ทำให้เรามีคุณภาพใจที่ดีไม่แพ้ใจเทวดา ได้ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย การได้ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย การที่เราบริจาคทรัพย์เราได้ ให้ทานได้รักษาศีลได้เจริญภาวนา นิมนต์พระมาสวดมาเทศในงานศพ หากทำด้วยใจที่เต็มไปด้วยความพอใจ ดีใจไม่เสียดาย ผลแห่งบุญนั้นย่อมเกิดขึ้น เรามีเงิน เราจึงสามารถใช้เงิน หรือให้เงินแก่คนอื่นได้ เรามีบุญ เราจึงสามารถให้บุญแก่ผู้ตายได้ ทำบุญได้เกิดขึ้นที่ใจของเราก่อน แล้วค่อยอุทิศส่วนบุญไปให้แก่ผู้ตาย โดยอาศัยการกรวดน้ำอุทิศหรือตั้งจิตอุทิศให้ ผลบุญที่ทำไว้ก็จะกลายเป็นบุญญาฤทธิ์ ย่อมมีสิทธิ์ ไปถึงผู้ตายได้ โดยการร่วมอนุโมทนาของดวงวิญญาณก็ตาม หรือโดยญาณวิถีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่า หากผลบุญที่ทำไปแล้วนั้นผู้ตายไม่ได้รับ ผลบุญนั้นก็จะสะท้อนย้อนคืนกลับมาสู่ตัวเรา จงทำบุญให้เป็นบุญ ทำบุญแบบประหยัดอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำบุญ จะขาดทุนทั้งชีวิต ต่อไปได้เข้าวัดแล้วเข้าว่า เราหลายคนงานศพครั้งหนึ่งจึงมีเวลาเข้าวัด ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็คงยากที่จะได้ไปเข้าไปอยู่ในวัด ชีวิตที่ห่างวัดอาจร่ำรวยเงินทองแต่อาจไม่ร่ำรวยความสุขใจ ชีวิตที่อยู่กับวัดกับศาสนาอาจไม่ร่ำรวยเงินทองแต่อาจร่ำรวยความสุขใจ วัดศาสนาจึงเปรียบเสมือนโรงพยาบาลที่คอยดูแลรักษาคนที่ไม่สบายใจ เปรียบเสมือนโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่คอยสอนให้คนทำแต่ความดี เพื่อที่ชีวิตจะได้ไม่มีความทุกข์ เปรียบเสมือนโรงอาหารที่คอยให้อาหารใจ เพื่อบำรุงสุขภาพใจให้เจริญงอกงามตั้งอยู่ใน สภาพที่ดีตลอดเวลา เข้าวัดในแต่ละครั้ง อย่าลืมวัดตัวเองนะวัดอัตราความสุข และความทุกข์ ตัวไหนมีมากที่สุดเลย ได้ศึกษาศาสนพิธี ท่านไปงานศพทำไม ทำไมต้องไปงานศพ ไม่ไปได้หรือ ไปแล้วได้อะไร เพิ่งกราบเป็น เพิ่งรู้จักถวายของพระ เพิ่งรู้จักรับศีล เพิ่งรู้จักพิธีถวายทาน เพิ่งรู้จัก การพูดกับพระสงฆ์องค์เจ้าก็ตอนงานศพนี้เอง เคยได้ยินคำคนบางคนพูดว่าไม่รู้ ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนโง่ แต่เขาไม่มีโอกาสต่างหากท่านสาธุชนทั้งหลาย